สวัสดีครับ กระผมจ่าสิบตำรวจพงศกร คำวิชัย วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องกฎหมาย 16 หลังคาเรือน กฎหมาย 3 เส้น 15 วา มีความสำคัญอย่างไรต่อ “สิทธิชุมชน”ในปัจจุบัน กฎหมาย 16 หลังคาเรือน เป็นบทบัญญัติในมังรายศาสตร์หรือกฎหมายพระเจ้ามังราย เป็นลักษณะของกฎหมายที่ให้ชุมชนช่วยกันรับผิดชอบและป้องกันการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ โดยกฎหมายบัญญัติว่าในหมู่บ้านหนึ่งมี 16 หลังคาเรือน มีบ้านหนึ่งบ้านใดถูกลักเอาทรัพย์ไป อีก 15 ครัวเรือนต้องร่วมกันช่วยใช้คืน กฎหมายให้เหตุผลว่าเพราะอยู่บ้านเดียวกันไม่สั่งสอนกัน ปล่อยให้เพื่อนไปลักของท่าน หากเขาเถียงว่ามันลักของท่านเอง ตัวเขาไม่รู้ไม่เห็นด้วย เจ้าขุนแต่โบราณก็ไม่รับฟัง เมื่อได้ตัวคนร้ายในภายหลัง หากพิจารณาความว่าผู้ลักของเป็นคนดี ให้มันใช้ 4 เท่า 6 เท่า หรือ 9 เท่า แล้วแต่กรณี แล้วขับออกไปจากหมู่บ้าน ไปอยู่ในระยะไกลขนาดตีกลองไม่ได้ยินเสียง และในกฎหมายดังกล่าวมีบทบัญญัติเพิ่มเติมอีกว่า ถ้าหากหมู่บ้านมีเพียง 6 หลังคาเรือน ผู้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ย่อมมีความสนิทสนมกันมากกว่ากรณีแรก เมื่อมีโจรไปลักทรัพย์ในเรือนหลังหนึ่งจนหมดสิ้น รั้วและประตูบ้านไม่มีร่องรอยการถูกงัดแงะ ซึ่งแสดงว่าผู้เข้าไปลักทรัพย์ในบ้าน เป็นคนที่รู้จักทางเข้าออกบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี หากหาตัวคนร้ายไม่ได้ให้ชาวบ้านอีก 5 ครัวเรือน เป็นผู้ชดใช้ราคาทรัพย์สินที่ถูกลักไปทั้งหมด ต่อมาภายหลังได้ตัวเพื่อนบ้านคนใดเป็นผู้กระทำผิด ให้ปรับไหมผู้นั้น 4 เท่าหรือ 9 เท่าและขับออกไปเสียจากหมู่บ้านนั้น กฎหมาย 3 เส้น 15 วา กฎหมาย 3 เส้น 15 วา ในกฎหมายลักษณะโจรของกฎหมายตราสามดวง เป็นกฎหมายที่กำหนดความรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมู่เหล่าในชุมชนซึ่งจะเหมือนกับกฎหมาย 16 หลังคาเรือน เมื่อมีการปล้น ฆ่าคนตาย หรือทำร้ายสัตว์ถึงตาย ถ้าการกระทำความผิดเหล่านี้เกิดขึ้นในอาณาบริเวณของหมู่บ้านใด ให้สมาชิกทุกคนของหมู่บ้านนั้นมีหน้าที่ช่วยสืบค้นหาผู้ร้ายให้จงได้ และถ้าการปล้นนั้นเกิดขึ้นในขณะที่เพื่อนบ้านอยู่ด้วย เพื่อนบ้านมีหน้าที่ช่วยต่อสู้ป้องกันโจรด้วย นอกจากนั้นความรับผิดชอบในความผิดที่เกิดขึ้น ยังตกอยู่แก่ผู้อยู่ในระยะทาง 3 เส้น 15 วา วัดโดยรอบจากที่เกิดเหตุ ที่จะต้องช่วยกันจับโจรด้วย แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าผู้อยู่ในรัศมี 3 เส้น 15 วานี้จะพ้นความรับผิดไปเสียทีเดียว ยังต้องทำทัณฑ์บนไว้ว่า ถ้าภายหลังจับตัวผู้กระทำความผิดได้ และผู้กระทำความผิดซักทอดถึงผู้ใด ผู้นั้นอาจถูกลงโทษได้ สิทธิชุมชน หมายถึงหมู่ชนหรือกลุ่มคนที่มีวัตถุประสงค์ร่วมกัน มีที่อยู่ร่วมกันเป็นสังคม มีขอบเขตเป็นชุมชนใดชุมชนหนึ่ง หรือหลายชุมชน หรือหลายกลุ่มชาติพันธุ์ โดยไม่จำกัดเฉพาะกลุ่มคนในชนบทเท่านั้น แต่รวมถึงกลุ่มคนในเมืองด้วย กลุ่มคนเหล่านี้มีความสัมพันธ์ทางสังคม มีวัฒนธรรมร่วมกัน มีการจัดสรรการใช้ทรัพยากร และมีผลประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งกลุ่มคนนั้นมีอำนาจอันชอบธรรมถูกต้องตามกฎเกณฑ์ประเพณีหรือข้อตกลงที่บุคคลในสังคมยึดถือร่วมกัน ดังนั้น กฎหมาย 16 หลังคาเรือน และกฎหมาย 3 เส้น 15 วา มีความสำคัญต่อสิทธิชุมชนในปัจจุบัน เพราะเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชากรในชุมชน ช่วยกันเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลซึ่งกันและกัน ในปัจจุบันนั้น ในแต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่ มีประชากรจำนวนมากมายหลายหลังคาเรือน การเดินทางที่สะดวกทำให้เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้กระทำผิดได้ง่ายขึ้น บวกกับเทคโนโลยีที่มนุษย์ได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เช่นอุปกรณ์การสื่อสาร กล้องวงจรปิด ก็ทำให้ชุมชนเองสามารถช่วยกันสอดส่องดูแล ป้องกันตนเอง แจ้งข่าว แจ้งเบาะแสได้รวดเร็วกว่าแต่ก่อนมาก ทำให้สามารถติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดได้อย่างไม่ยากนัก